สวัสดีครับผมลุงเขียนขาค่ำครับ วันนี้ลุงเขียนขาค่ำครับ งานก่อสร้างอยู่นี่หมองเก่านี่แหละครับ มดใส่งานนะครับมีลุงขาค่ำอยู่ผู้เดียวเลยครับผมมีไผมาเลย ก็เจ้ามีหลายโครงการ โครงการนี้มันใกล้สิแล้วแล้วก็จะย้ายไปโครงการอีกโครงการหนึ่งแปดสิบกว่าหลังนะครับ มื้อนี้ลุงเขียดขาค่ำก็ เจาะกระเบื้องนะครับ เจาะกระเบื้องเพื่อสิ เฮ็ดเคาน์เตอร์ที่อ่างล้าง หน้านะครับในห้องน้ำ ห้องนี้นะครับจะมาใส่ห้องนี้ครับ มาร์กไว้ ขีดเป็นรูปไว้แล้วก็เอาไปปาดนะครับ ถ้ามันเสร็จแล้วมันก็จะเป็น แบบนี้แหละครับ ก็เจ้าก็เสียวอ่างล้างหน้ามาลงใส่อยู่หม่องนี้แหละครับ ห้องน้ำ ห้องน้ำ มาครับก่อนที่ทำงานลุงเขียดขาค่ำก็สิมา ลองเพลง จักเพลงสักก่อนนะครับ ไว้ ก่อนสิร้องอ่ะลุงเขียดคำสิมาเว้าเรื่องเพลงที่ลุงขา คำแต่งนะครับ ว่าลุงขาคำเนี่ยแต่งเพลงจังได้นะครับแต่งแบบใดนะครับ อันนี้บ่ถือว่าเป็นการสอนนะครับเพราะว่าลุงขาคำก็บ่มีความรู้ปานนั้นนะครับ แต่ว่าลุงขาคำก็แต่ง มาไปเรื่อยๆนะครับศึกษานำ ครูบาอาจารย์นำโทรทัศน์นำวิทยุฟังเพลงฟังหยังไปนะครับครูรักพักจำเพิ่นว่านะครับ เพลงนี้ชื่อเพลงว่าน้อนกน้อยนะครับ เป็นเพลงเด็กน้อยนะครับเด็กน้อยอนุบาลเด็กน้อยมื้อนี้ปหนึ่งปสอง สามปสี่นะครับ แต่งไว้ประมาณสิบห้า สิบหกปีแล้วครับ อยู่เชียงใหม่พุ่นละ ตอนนั้นเพลง อีแม่เปลี่ยนไปบางทีอีพ่อเปลี่ยนไปนี่แหละครับ เพลงเด็กน้อยอยู่ทาง นักร้องภาคเหนือมันดังครับ ไอ้หนุ่มดอยเตาไปหมดนี่ ตะกี้ลุงเกียรติคำมาแต่งแต่เพลงผู้ใหญ่นะครับ วันนี้ก็เลยคิดว่าโอ้เพลงเด็กน้อยแต่งได้อยู่บ่นะครับลุงมาคิดลองลองคิดเบิ่ง ก็มาลองแต่งเบิ่งก็แต่งได้ดีนะครับ บ่กี่มือสามสี่มือก็แต่งได้เป็นสิบเพลงนะครับได้ขายไปแล้วสี่เพลงนะครับ ขายให้ สถานีวิทยุอยู่นวนครนะครับอยุธยา สี่เพลงก็เจ้าให้แปดพันโอ้ดีใจขนาดลุงเขียนกระคำ เขียนหนังสือซื้อๆได้เงินแปดพันนะครับ ดีใจขนาด ก็เจ้าให้ มีเพลงอัน หนูกินนมแม่พี่ชอบแกล้งหนูคณิตคิดในใจนะครับ อีกเพลงหนึ่งก็เด็กนอกนะครับ มี อัลบั้มนั่นมีอยู่ สิบสองเพลงนะครับ มีอาจารย์แต่งน้ำกันสี่คนนะครับ เพลงลุงเขียดขาค่ำก็ยังได้ขึ้นปกด้วยนะครับ แล้วก็ได้ติดอันดับสิบสถานีวิทยุชุมชนภาคอีสานนะครับร้อย ร้อยสามสิบหกสถานีติดอันดับสิบนะครับ เพลงหนูกินนมแม่ ก็ดีใจนะครับเพื่อว่าเป็นกำลังใจให้หัดแต่งหัดยังต่อไปนะครับ เพลงนี้เพลงโน้นนกน้อยนะครับ วิธีแต่งลุงเขียดขาค่ำกะ หาเนื้อเรื่องหาคิดว่าจะแต่งไปแนวใดเนาะพอดีน้อย คิด เห็นนกบินไปบินมาเอาแต่งนกเพลงนกหน่อยจะแต่งจังไดเนาะก็คิดว่านกมันอยู่ในป่าในดง เออนกอยู่ในกรงขังคนจำมาขังอย่างนี้นะครับ คิดในเรื่องได้แหละครับมาเริ่ม ขึ้นต้นเลยนะครับมาฟังมาเบิ่งนะครับ อันนี้วรรคแรกนะครับหนูเป็น นอนกตัวน้อย บินล่องลอย อยู่ในป่าดง มีคนจับหนูใส่ในกรงนี่บอกครับสัมผัสมันจะมีตัวนี้นะครับสัมผัสตะกี้ลุงกิรคำกับโบเป็นดอกตอนนี้หู้พอหู้ สระองงงงูคือกันดงกงนะครับ แถวสุดท้ายก็หนูก็งงมันก็ยังมาสัมผัสกันนะครับตัวนี้ ตัวนี้หนูก็งงมาจับหนู ขังทำไมนะครับ วรรคแรกนี่มันจะไม่ลงลงไม้เลยครับอันนี้มาสังเกตเบื้องตัวนี้นะครับ ลงไม้มาวรรคที่สองครับ หนูร้องแจ้วแว่วเสียงหวาน วรรคที่สองในแถวแรกนี่มันมันบ่คล้องจองกับพวกนี้เขาบ่เป็นอย่างนะครับมันเป็นตัวนำเสือนำวรรคนะครับ คิด คิดถึงบ้านป่าดงพงไพรเห็นบ่ครับมาแหละ สระไอ ทำไมขังทำไมกับป่าดงพงไพรครับมันมาสัมผัสกันอะไรนี้ครับ คนฟังหนูร้องชอบใจเห็นบ่ครับ สองตัวนี้ต้องไปด้วยกันนะครับเห็นบ่ตัวนี้ กับตัวนี้ดงกง ไพใจมาด้วยกันนะครับ ไม่รู้หรือไงหนูร้องไห้หาแม่ วรรคสองมาลงลงคำว่าแม่ลงสระเอนะครับลงว่าแม่นะครับ วรรคสาม แถวแรก คิดถึง เพื่อนอยู่ป่าดงนะครับบทสัมผัสก็บ่เป็นอย่างเป็นนำนำวรรคนะครับ คิดถึงกระจงกระรอกกระแตเห็นบ่ครับผมก็หาแนวมาให้มันมาลงตัวกับตัวนี้นะครับ ฟืบมาลงสระเอเห็นบ่ครับ เพื่อนเพื่อน นั้นคงหาหนูแย่นะครับมาใส่แย่ด้วยกันนะครับ พ่อแม่คงหลับตาไม่ลงครับวรรคสามลงสระองนะครับ ลงงูคือกับลงสระอง ไม่ลง วรรคสี่กระดานมดนะครับ กระดานมดลุงจะได้ครับผมจะมาลองให้ฟังนะครับ ลอง ลองจังไดบาทนี่ เขาก็คิดเอาโลดนะครับลุงเคยแค่บ่เก่งดนตรีนะดนตรีเล่นยังก็บ่เป็นนะครับตีกลองก็เป็นไปเพราะปังปังกองกองไปแล้วนะครับ หนูเป็นหนอนกตัวน้อยบินล่องลอยอยู่ในป่าดง มีคนจับหนูใส่กรง หนูก็งงมาจับหนูทำไม หนูร้องแววหนูร้องเจ้าแววเสียงหวานคิดถึงบ้านป่าดงคงไพร คนฟังหนูร้องชอบใจ ไม่รู้หรือไงหนูร้องไห้หาแม่ คิดถึงเพื่อนอยู่ป่าดงคิดถึงกระจงกระรอกกระแต เพื่อนเพื่อนคงหาหนูแย่ พ่อแม่นอนหลับตาไม่ลง หนูเป็นหนอนกตัวน้อยนั่งเหงาหงอยแต่อยู่ในกรง คนไทยน้ำใจสูงส่ง ปล่อยหนูกลับดงเถิดนะหนูวายเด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 นะครับ จะไปที่วัดแปลงสีเลยครับ เอากาศ คำไปนั่นลองไปน้ำมาสิเลยครับ ในการเฮ็ดแต่งเพลงนะครับ คิดถึงเพื่อนอยู่ป่าดงผมเอาวรรคซ้ำเนี่ยเขาส่วนมากจะมักซ้ำวรรคสามนะครับ วรรคสาม วรรคสามนะครับ คิดถึงเพื่อนอยู่ป่าดงคิดถึงกระจงกระรอกกระแต เพื่อนเพื่อนคงหาหนูแย่พ่อแม่นอนหลับตาไม่ลง หนูเป็นนอนกตัวน้อยนั่งเหงาหงอยแต่อยู่ในกรง คนไทยน้ำใจสูงส่งปล่อยหนูกลับดงเถิดนะหนูวายแต่ให้เด็กน้อยร้องก็ยกมือสวัสดีพร้อมนะครับยกมือพร้อมวัตถุไทยครับ ผู้ใหญ่เห็นผู้ใหญ่ก็ให้ทิป สิบบาทเก้าบาทเป็นร้อยนึงก็มีนะครับใส่ดนตรีเข้าไปก็ม่วนนะครับ หาคนร้องมาสิบกว่าปีก็ไม่มีคนร้องนะครับ เอาไปให้หลานสาวกำลังอยู่ กำลังอยู่ขึ้นปสี่ปีนี้ละมั้งครับปปสามกับปสี่ปีนี้ละครับปสามปีนี้หลานสาว ก็สิมักร้องนะครับ เพราะว่า ปู่เพิ่นก็เป็นนักร้องเก่าประกวดได้ที่หนึ่งอยู่นะครับปู่เพิ่น ผู้ช่วยหวังนะครับ จะได้แนวเพิ่นนั่นละ ลุงเขียนข้ามเสียงบ่ดีนะครับไปร้องมองใดเขาก็ไล่ลงไปที่มองนั่นนะครับ <laughs> นี่แหละครับวิธีลุงแต่งลุงเจตคำแต่งเพลง แต่งแล้วก็มาร้องทำงานก่อสร้างก็ร้องไปร้องฝึกไปแล้วบัดนี้ครับ ตัวใดบ่คล่องก็แปลงไหมนะครับอันนี้แปลงมาแล้ว นะครับผมแต่สิว่าผีบ้าเขา ก็บ่เป็นหยังนะครับ มันมีความสุขน้ำใจได้ยิ้มได้หัว มีความอิ่มอกอิ่มใจเป็นยาบำรุงสมองบำรุงหัวใจนะครับ แต่งเพลงนี้จบแล้วบัดนี้ก็คือเพลงใหม่แล้วบัดครับบัดนี้ เพลงเพลงใหม่มาแต่งแต่งคักจบแล้วเพลงใหม่ก็ขึ้นเพลงใหม่ต่อไปอีกครับแต่งไปทีละเพลง ครับคู่มือมาแต่งเพลงแนวอินดี้นะครับ แนวอินดี้แนวอ้ายมันคนซัวอ้าย อีหยัง อัน เพลง ที่มันดังๆก็ต้องแนวเพลงเขาพุ่นละครับคู่มือเนี่ย แนวแดนแนวหยังไปละครับคู่มือต้องตามยุคตามสมัยครับผม เอาละครับผมสำหรับอัน คลิปนี้ลุงเจตขาค่ำกะ สิขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพียงแต่ส่ำนี้นะครับผมอันนี้บ่ว่าบ่แม่นว่าเป็นการสอนนะครับเด้อเป็นการเว้าให้การฟังว่าลุง เจตขาค่ำแต่งเพลงแนวใดนะครับแต่งแนวที่ลุงเจตขาค่ำเว้าให้ฟังนี่แหละครับสัมผัสนอกสัมผัสใน ลงแบบนี้ลงแบบนี้นะครับ ย้อนเบิ่งในคลิปก็ได้นะครับไปหัดแต่งเล่นแต่งหัวไป นะครับผม ผมมือในเพลงแนวอินดี้นี่บ่สัมผัสก็บ่เป็นหยังนะครับ อาศัยคำคล้องจองไปนะครับอาศัยเนื้อเรื่อง แต่งเพลงบ่ยากนะครับแต่งเพลงยากตรงที่หาเนื้อเรื่อง หาคำเว้าคำแต่งเนี่ยนะครับมันจังบ่ไป คือคนอื่นเขา แบบนี้ครับมันหายากนะครับผม สำหรับคลิปนี้ลุงเขียนคำขอกล่าวคำว่า อยู่ดีไม่แห้ง อยู่แดงมีฮีพี่น้องทุกคนทุกคนนะครับผม